สวัสดีครับ จากการเดินทางไปที่ตำบลบางโทรัตน์อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ไปวัดบางน้ำวนนะครับกราบหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวน ได้วัตถุมงคลติดไม้ติดมือมาแล้วครับ
เนี่ยเพิ่งสร้างไป
เนี่ยฮะ
งานประจำปีวัดบางน้ำวน ปี62เนี่ยอันนี้เพิ่งสร้าง ด้านหน้าเป็นรูปหลวงปู่รอดนะด้านหลังก็เป็น พญาครุฑแล้วก็มีเหรียญพญานาคด้วย มีสองแบบนะ เนี่ย เดี๋ยวเข้าไปดูหน่อยว่ามี องค์ไหนมาร่วมปลุกเสกด้วย มีหลวงปู่นนท์ด้วยหลวงพ่ออวยพรนะวัดดอนยายหอมหลวงปู่นนท์ ท่านเจ้าคุณนะพระมหาสุรศักดิ์ วัดประดู่พระอารามหลวง แล้วก็เนี่ย หลวงพ่อวิชาวัดชอนทุเรียนนครสวรรค์ ชอนทุเรียน หลวงพ่อพร วัดบางแก้วนครปฐมนะหลวงพ่อแถมนะวัดช้างแพงกระจาด หลวงพ่อใจวัดพญาญาตินะ แล้วก็พระอาจารย์แดงเจ้าวาดวัดบางน้ำวนนะแล้วก็มีนี่ มีหลายอย่างนะเยี่ยมดูบรรยากาศวัดนะครับแล้วก็มาดูนู่นดูนี่ไปเรื่อยเปื่อยแล้วครับเนี่ย มีตัวอย่างวัตถุมงคลนะตรงนี้ อันนู้นน่าจะเป็นรุ่นใหม่อ่ะ เนี่ยรุ่นใหม่ ปี59เนี่ย ตรงนี้น่าจะเป็นทำเนียบของท่านนะทำเนียบวัตถุมงคล นี่ตรงนี้ เนี่ยที่มาร่วมพิธี ปลุกเสกวัตถุมงคลนะ ปี39นะ2539นะ หลวงพ่ออุตมะนะหลวงพ่อเกต หลวงพ่อเปิ่น หลวงพ่อเบิ้มนะนี่มี หลวงพ่อหยอดหลวงพ่อยิดหลวงพ่อลำไยหลวงพ่อพุธ แล้วก็หลวงปู่ชอบ หลวงพ่อคูณก็มานะนี่ หลวงพ่อคูณก็เคยมานะที่นี่ โอ้ปี39อ่ะ หลวงพ่อแพร หลวงพ่อสง่า วัดหนองม่วงหลวงพ่อเมี้ยนวัดโพกบเจ้า ที่มาปลุกเสกวัตถุมงคลรุ่นนี้ปี39น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ
อันนี้ก็เป็น รุ่นที่ เหลืออยู่นะครับที่พระเกจิอาจารย์นะครับหลายๆรูปในปี 2539 นะครับโดยเฉพาะหลวงพ่อคูณเนี่ย ได้มา ร่วมพิธี ปลุกเสกเหรียญรุ่นนี้ด้วยนะครับเป็นที่ระลึกผูกพัทธสีมานะฮะ
อันนี้ปี39
อันนี้ใช่ไหม
นี่ปี39อันนี้ที่เหลืออยู่
หมดแล้วนั่นน่ะแค่นั้นแหละ
ก็มีหลวงพ่อคูณก็มาปลุกเสกด้วยมาที่วัดเลยนะ มี หลวงพ่อขำ วัดสากรแล้วก็หลวงพ่อแพร หลายองค์เหมือนกันนะ ที่มาเนี่ยหลวงพ่อสง่า หลวงพ่อหยอดเนี่ยวัด
วัดกลางบางพระก็มา
แก้วฟ้า มาหมดหลวงพ่อเปิ่นเนี่ย นี่ไง ก็มีนี่ไง เสมาเนี่ย มีพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่อ๋อมีสองพิมพ์อ่ะ ถ้าทางของเราน่าจะเป็นพิมพ์เล็กอ่ะ ที่บูชามานี่น่าจะเป็นพิมพ์เนี้ย
จาง
ใช่สีซีดเนี่ย ก็ในเนี้ยที่ทัน เกจิอาจารย์ในปี39นี่ก็เหลืออันนี้อันเดียวเนี่ย ถ้าจะเป็นพิมพ์เล็กเนี่ย
และนี่ก็คือที่ได้มานะ2ชิ้นนะก็เป็น เหรียญที่ระลึกในการร่วมนะน่าจะเป็นพระป่านะเป็นพระป่า100 บาทก็ได้ร่วมกับเขามาเขียนชื่อใส่ซองอะไรประมาณนี้เขาก็ให้มาเป็นที่ระลึกนะครับ100 บาทเนี่ย นะ แต่นี่เป็นเหรียญพ.ศ. 2561แหละเป็นรูปพญาครุฑนะ เห็นในกระดานนั้นน่ะกระดานที่ข้างๆในบอร์ดอ่ะ เห็นในบอร์ดข้างๆวิหาร นะเขาว่ามี2รูปแบบนะเป็น พญานาคอะไรประมาณเนี้ย นะเหรียญก็ สร้างตามเอกลักษณ์ของท่านเนี่ยเป็นเหรียญ ทำรูปทรงคล้ายๆนะเป็นเหรียญ ที่โด่งดังของท่านนะปี 2497 นะ รูปลักษณะนั้นแหละนะแกะแบบพิมพ์อะไรก็ไม่ค่อยชัดนะแต่อันนี้ก็คมอยู่อะบาดมือได้นะตรงเนี้ย คมมากนะเป็นรอยตัดนะ เป็นขอบปิ้นรอยตัดมา แกะแบบพิมพ์อะไรก็ไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่ แล้วก็นี่ก็เป็นเหรียญหล่อนะ ตอนแรกก็ไม่ได้อยากจะบูชาอะไรมาหรอกแต่ว่าไปเห็นว่ามีพระเกจิอาจารย์ที่ร่วมปลุกเสกเนี่ยเป็นพระ ที่เรา ได้ยินชื่อเสียงนะแล้วก็ท่านแต่ละรูปเนี่ยทุกๆองค์เนี่ยมรณภาพไปหมดแล้ว นะ การที่จะไปเดินหา เหรียญหรือว่าวัตถุมงคลภายนอกเนี่ยเราก็ไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่นะไหนๆก็ไปถึงวัดแล้วก็ติดไม้ติดมือมาดีกว่า จะต้องมาเอ๊ะทำไมเราไม่บูชามานะเนี่ยก็เลยติดมือมานะ องค์หลังสุดก็คือหลวงพ่อคูณนะก็เป็นองค์สุดท้ายที่มรณภาพไปจากบนบอร์ดที่ ในวัดมีพระเกจิรูปใดบ้างที่มาร่วม ปลุกเสกเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญผูกพัทธสีมาปี39นะ ก็มีหลายรูปเลยล่ะเท่าที่ให้ได้ดูภาพไป นะ พระเก่งๆพระดีๆทั้งนั้นนะในอดีตนะอย่างหลวงพ่ออุตตมะหลวงพ่อแพรหลายๆรูปนะ หลวงพ่อคูณอย่างเงี้ยก็เดินทางมาปลุกเสกกันที่นี่นะที่วัดเนี่ยก็เอามาให้ชมกันแหละไม่ได้มีเรื่องราวอะไรมากมายหรอกนะ เพราะว่ายังไม่ได้ทำเรื่องประวัตินะ เก็บความรู้ที่เกี่ยวกับหลวงปู่รอดนะท่านเป็น พระ เถระที่น่าสนใจอีกรูปหนึ่งนะ แล้วก็เป็นที่เคารพศรัทธาของชาวจังหวัดสมุทรสาครเลยทีเดียวนะ ก็ มีเรื่องราวปาฏิหาริย์เกี่ยวกับวัตถุมงคลของท่านเนี่ยก็มากมายนะ อันนี้ก็มาให้ได้ชมกันแหละว่าของที่ เก่าๆอ่ะ อาจจะไม่ถึงยุคของหลวงปู่รอดนะแต่ว่าอยู่ในยุคของพระเกจิอาจารย์ดังๆนะในอดีตที่เรารู้จักกันเนี่ย ก็ยังพอมีอยู่บ้างนะตามที่รูปที่ได้เห็นนะ ก็ เนี่ยบางเหรียญนี่เขาก็ ไม่มีหูนะเหรียญหล่อเนี่ยนะอันนี้เป็นพิมพ์เล็กนะ ส่วนจำนวนการสร้างนี้เท่าไหร่นั่นก็ไม่ทราบนะมีการจัดสร้างเนื้อเงินด้วยนะเหรียญหล่อเนี่ย มีทั้งเนื้อเงินแล้วก็เนื้อทองเหลืองอย่างเงี้ยแหละนะ บางเหรียญเขาบอกว่าหล่อออกมาหูเหรียญไม่สวยเขาก็เลยตะไบทิ้งนะ นี่ก็มาดูเหรียญรุ่นนี้กันหน่อยแล้วกันนะเหรียญรุ่นนี้ก็มี พระเกจิในยุคปัจจุบันเนี่ยหลายรูปนะอย่างหลวงปู่นนท์ ที่จังหวัดประจวบนะที่ปลุกเสกประหลัดขิก ขยับเขยื้อนได้อะไรประมาณนี้แล้วก็ท่านเจ้าคุณพระมหาสุรศักดิ์ วัดประดู่พระอารามหลวงนะ แล้วก็หลายๆองค์นะหลวงพ่อใจวัดพญาญาติวัดปากง่าม นะที่อัมพวา หลวงปู่แถมก็มานะมาปลุกเสกนะไม่แน่ใจว่ามาหรือว่าเอาไปให้ท่านปลุกเสกมานะ เนี่ยเป็นรูปแบบพญาครุฑเนี่ย ไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่นะหมายถึงว่าบล็อกเนี่ย แกะแบบบางๆยังไงไม่รู้นะ เนี่ยก็มาให้ดูเป็นตัวอย่างแหละนะได้เดินทางไป เยี่ยมชมวัดนะแล้วก็มีของเป็นที่ระลึกนะติดมือมาแค่นั้นแหละครับ เนี่ยรุ่นนี้ก็น่าสนใจอยู่นะ ถ้าใครจะหาไว้ติดตัวผมว่ารุ่นนี้ก็โอเคนะ มีพระเกจิดังๆเนี่ยเกจิที่มีชื่อเสียงในยุคนั้นน่ะ อธิษฐานจิตหลายรูปอยู่นะครับ ก็ แล้วเราจะไปเดินเก็บจากข้างนอกเนี่ยเราก็ไม่ค่อยมั่นใจนะอันนี้ก็จากทางวัดแหละก็มีเหลือไม่กี่ เหลือไม่ถึง50องค์นะ เท่าที่เห็นในตู้นะ ผมก็ลืมถ่ายมาให้ดูนะตอนที่ไป ยืน พูดคุยหรือว่าเลือก วัตถุมงคลอะไรนะ ก็ลืมถ่ายมาให้ดูนะ บางทีก็ประกอบกับความเกรงใจนะเกรงใจคนเฝ้าตู้เขาด้วย เป็นพิมพ์เล็กนะราคาก็399 บาทที่วัดนะครับ ก็400 บาทแหละนะให้ไป400ก็400นั่นแหละ เนี่ยข้างล่างก็มีเนี่ย เจีย ตัด ตรงเดือยอ่ะนะมันจะเป็นตัวเดือยอันนี้เขาก็เจียตัดออกไปนะ ก็หูเนี่ยสวยงามนะบางเหรียญก็ไม่มีนะ ไปเลือกกันที่วัดแล้วกันถ้าใครผ่านไปผ่านมานะ ลูกศิษย์ลูกหาท่านก็มากมายอยู่เหมือนกันนะ ก็จะมีงานประจำปีเนี่ยแหละเร็วๆนี้แหละครับ ที่วัดบางน้ำวนนะกราบหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนนะ ก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะให้ดูกล่องนะกล่องของแต่ละรุ่นนะสองรุ่นเนี่ยที่ ได้มานะก็ขอให้มีความสุขทุกท่านนะครับสวัสดีครับ